สวัสดีครับสูตรหวยสามกษัตริย์ประจำวันที่ 20 กรกฎาคมนะครับ ก่อนที่จะไปเริ่มกันนะครับฝากกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดนะครับ เริ่มกันที่ผลหวยหุ้นที่ผมให้เมื่อวานนี้ก่อนนะครับหวยหุ้นรอบโลก นี่คืออีเช้าผลออก 6 2 3 1 9 นะครับเข้า 9 จีนเช้านะครับ ผลออก 2 6 8 7 4 นะครับเข้าวิ่ง 2 ห้างเสงเช้าผลออก 7 6 3 4 6 นะครับเข้า 6 บนล่างนะครับ ไต้หวันนะครับ ผลออก 4 5 4 0 2 นะครับเข้า 5 เกาหลี ผลออก 7 4 2 3 1 นะครับเข้าวิ่ง 7 นิบายนะครับ ผลออก 7 4 8 0 6 นะครับ เข้า 8 จีนบ่ายนะครับผลออก 8 8 5 9 1 นะครับ เข้า 1 นะครับ ห้างบ่ายนะครับผลออก 7 9 9 1 8 เข้าวิ่ง 7 และสิงคโปร์ ผลออก 6 3 0 1 8 นะครับเข้า 8 ก็คือเข้าหมดเลยนะครับสำหรับหวยหุ้นรอบโลกที่ผมให้ไป มาเริ่มกันที่3รัฐของวันนี้นะครับ รัสเซีย ผลของวันที่ 17 ที่ผ่านมานะครับ 1 3 5 9 3 นะครับ เข้าตัวเจาะ 35 สำหรับแนวทางวันนี้นะครับเด่นตัวแรก 4 ครับ ตัวเจาะ 40 41 42 43 48 49 ครับสถิติย้อนหลัง 5 วัน เข้า 4 วันครับหลุด 1 วัน เด่นตัวที่ 2 นะครับ 3 ครับ ตัวเจาะ 30 31 32 34 38 39 ต่อมาอังกฤษครับ ผลเมื่อคืนวันศุกร์นะครับ 0 3 0 6 1 นะครับเข้ารูด 0 นะครับ เด่นตัวแรกสำหรับวันนี้ 9 ครับ ตัวเจาะ 93 94 95 96 97 98 สถิติย้อนหลัง 5 วัน เข้า 2 นะครับหลุด 3 วัน เด่นตัวที่ 2 ครับ 8 ครับตัวเจาะ 83 84 85 86 87 89 ต่อมาเยอรมันครับ สำหรับเด่นตัวแรก 7 ครับ ตัวเจาะ 7 1 7 2 7 3 7 4 7 5 7 6 สถิติย้อนหลัง 5 วันสำหรับเยอรมันนะครับ เข้า 2 วันหลุด 3 วันครับ เด่นตัวที่ 2 6 ครับ ตัวเจาะ 6 1 6 2 6 3 6 4 6 5 แล้วก็ 6 7 สุดท้ายดาวโจนส์ครับ ผลเมื่อวันศุกร์นะครับ 19576 นะครับ เข้าตัวเจาะ 76 ครับ สำหรับแนวทางวันนี้เด่นตัวแรก 6 ตัวเจาะ 60 61 62 63 64 65 สถิติย้อนหลัง 5 วัน เข้า 3 วันหลุด 2 วันนะครับ เด่นตัวที่ 2 5 ตัวเจาะ 50 51 52 53 54 แล้วก็ 56 ครับ สำหรับ 3 สำนักนะครับ สำนักที่ 1 นะครับ สัปดาห์ที่แล้วผิดไปนะครับสถิติเป็นแบบนี้ครับ เข้า 4 หลุด 1 นะครับ สำนักที่ 2 สถิติเป็นแบบนี้นะครับ เข้า 2 หลุด 3 นี่คือวันล่าสุดนะครับ รู้สึกจะเข้าทั้ง 2 เลขเลยนะครับสำหรับสำนักที่ 2 เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา แล้วก็สำนักที่ 3 สถิติเป็นแบบนี้ครับ สำหรับแนวทางนะครับของวันนี้สำนักที่ 1 ให้ 3 4 สำนักที่ 2 ให้ 8 2 และสำนักที่ 3 ให้ 5 9 ครับ มาวิเคราะห์กัน มี 5 ตรงกันนะครับกับของผม มีแค่เลข 5 เลขเดียวนะครับที่ตรงกัน อ่ะยังไงลองพิจารณาดูนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ ช่องสูตรหวยสามกษัตริย์ โชคดีครับ ขอบคุณมากครับ